สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอ้ครับวันนี้ผมอยู่ที่พักดีฟาร์มจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็เป็นทริปมิตติ้งประจำปีของผมและเพื่อนๆนั่นเองเนี่ไอเสือตั้มเฮ้ยอย่าถ่ายกูอ๋อโอเคครับได้ถ่ายกูจะหอมนี่ครับอันนี้เพื่อนเกตนะครับในเนี่ครับเต็นท์อันนี้ไม่ใช่เต็นอะไรครับจันเต้เต็นอะไรป้าป้าขัวชัวนี่ไงคขัวซองคขัวซอง นี่จะเป็นเต็นทจันออฟนี่เลยส่วนนี้ครับจันเติ้งจะเต็มนี่ส่วนเต็นของผมรอสักครู่ เพื่อนๆครับแล้วก็เป็นอันที่สำเร็จเนี่ยครับผมก็กำลังจะทำเปิดหน้าต่างไว้นะครับรับลมโอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเป้นเสร็จเรียบร้อยแ,แต่พาไปดูทีนึงแค่นี้นะจ๊ะเอาละเพื่อนๆแล้วเดินทางมาถึง ช่วงกลางคืนหัวค่ําเดี๋ยวเราไปดูบ้านโน้นมันทําอะไรกันอยู่สมาชิกมีมาเพิ่มนะจ๊ะเน่เป็นไงครับจาย์เหนื่อยแล้วครับ <c oughs> บ้านนี้เขาจะมาพักสองวันหรือเขาจะมาอยู่จาวเป็นเดือนก็ไม่รู้นะฮะเป็นยังไงแล้วจา์เป็นเจ็กซันแล้วจานเายนเขโอ้นี่ครับเป็นไงเห็นไหมโอ้ดูดีไซน์เขานี่อือว่ะนะ เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จแล้วนะมอเห็นน้ำเหรอเป็นยังไงครับหมอเมยเมย์ลุกนั่งเลยกูเจ็บขาก็ยังปีแรลกหน้าลุกไดนเรื่องไหนต่อสมอเจ็บเบิแล้วมูนี่สวยนะเพื่อนบรรยากาศกลางคืนนะอากาศเย็นๆนะครับนะครับฝั่งนู้นจะเป็นลานทำอาหารอากาศดีมากเลยนะเพื่อนๆนะตอนนี้นะประมาณสักยี่สิบกว่างศา นะครับนี่เนี่ยดไตล์แคมป์อาหารสไตล์แคมป์นี่คนนี้ครับนางเอกของผมเองทำอะไรจ๊ะทำอะไรอยู่จ๊ะดูซีรีส์มาแคมปิ้งดูซีรีส์ขอบคุณครับนี่ครับเพื่อนๆครับแล้วมาแคมปิ้งเนี่ยจังหวะช่วงกลางคืนเนี่ยมันต้องมีอาหารปิ้งย่างนี่ครับเออพีชอะพริอันนี้นี่มาจากดีส เออโนโนอันนี้อินพอรจากดิสนีย์แลนด์เลยนะเดีิสนีย์แลนด์ม่กินเมาได้เนี่ยหนูนาย่างเออหนูตลาดคองเตยครับผมว้าวว่าปะไดลละคลิปนี้แซ่บอะไอสุดยอดครับผมนี่นู่นหากินได้ในป่าหรือมันเทคเจอร์เป็นไงครับอาจารย์มันจะคล้ายๆไก่ครับผมคล้ายๆไก่ไม่ซื้ไก่มาย่างครับแต่ความมันจะมี มันจะมีความนุ่มที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยแต่ว่าอาน่าคุณต้องลองครับคุณพี่ไอสกินสดๆเลยบอกโอ้ยหสีกเลยครับผมสีกเลยบอกใช่สีกเลยเอาละครับเพื่อนๆมาลองซิมดูนะครั้งแรกของผมกันนะมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ มันต้องแห้งกว่านี้อืมกูบอกแล้วอร่อยมันเหมือนไก่ย่างครับเหมือนไก่ย่างครับดีกว่าชิ้นเนีเนยมันนุ่มนะมันนุ่มมันนุ่มหนูนาย่างเพื่อนๆเด็ดนะบอกมันดีมันดีมันดีกว่าไก่นนนิดึงเหมือไก่ย่างครับมันมีแบบมีความโอ้ยโอ้นี่ไปไปไปพูดเลยกจานไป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 อปไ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 ปกินกับแจ่วกินกับ ก็มีพ้าวเนียวกัไก่เจียวปลาแดกใช่ไหมไก่ปลาเดกเคี่ยวโคตรดีแล้วกรกบอุ่มเหมือนนุ่มสวัสดีเพื่อนๆเชา้าวันที่2ครับผมนะครับเมื่อคืนนี้ที่พิซูโร่พักตีฟาร์มก็ผ่านพ้นไปนะจารย์นะปรับสบายไหมเย็นนะครับคืนก็อุณหภูมิก็สิบไปลายๆ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จตอนเช้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเกมกินข้าวนะครับแล้วก็วันนี้โปรแกรมก็จะไปไหว้พระพุทธชินราชนะครับบรรยากาศเป็นยังไงในวันนี้ตามดูเราวันนี้ขออนุญาตไปอาบน้ําก่อนแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ